ขัดอ่างล้างหน้า อ่างล้างจาน ทำความสะอาดห้องน้ำ ขัดหัวก๊อกน้ำ รวมถึงถูพื้นบ้านได้เลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มีเคล็ดลับความรู้ดีๆ ซึ่งเป็นสาระอันมีประโยชน์มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ความรู้อันเป็นสาระที่ต้นจะนำมาแชร์ในวันนี้ ทุกท่านสามารถที่จะนำไปขัดอ่างล้างหน้า อ่างล้างจาน ทำความสะอาดห้องน้ำ ขัดหัวก๊อกน้ำ รวมถึงถูพื้นบ้านได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมภาชนะที่ทนต่อน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น จากนั้นให้เติมสิ่งแรกลงไปนั่นก็คือผงซักฟอกค่ะ ปริมาณที่ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงซักฟอกที่ใช้จะใช้สูตรน้ำหรือสูตรผงก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกและมีอยู่ณขณะนั้นค่ะ เสร็จแล้วให้เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นลงไป ปริมาณที่ใช้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วให้เติมส่วนผสมที่สามลงไปนั่นก็คือเกลือแกงค่ะ ปริมาณที่ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ให้ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ การใส่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นจะช่วยให้เกลือแกงละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทั้งสามสิ่งละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจะได้น้ำยาทำความสะอาดที่ทำจากผงซักฟอกผสมกับเกลือแกงและน้ำอุ่นค่ะ น้ำยาทำความสะอาดนี้ถ้ามีปริมาณเยอะใช้ในครั้งเดียวไม่หมด ก็สามารถนำมากรอกใส่ขวดแล้วนำไปใช้วันต่อๆไปได้ค่ะ ต้นจะทำการทดสอบให้เห็นเลยค่ะ โดยใช้น้ำยาทำความสะอาดที่หกลงอ่างล้างจาน เมื่อสักครู่ที่เราทำการกรอกใส่ขวดค่ะ เมื่อทำการขัดอ่างล้างจาน จะเห็นว่าน้ำยาทำความสะอาดที่เราทำจะมีฟองเหมือนน้ำยาทำความสะอาดที่เราไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ นี่คือหัวก๊อกน้ำที่มีคราบสกปรกสีเหลือง สีดำเกาะอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้นจะใช้น้ำยาทำความสะอาด ขัดหัวก๊อกน้ำกันค่ะ เนื่องจากบริเวณหัวก๊อกน้ำมีพื้นที่แคบ ต้นเลยเปลี่ยนใช้แปรงสีฟันขัดดีกว่าจะได้สะดวกค่ะ ออกเยอะแบบนี้เลยค่ะทุกคน น้ำยาทำความสะอาดสูตรนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดที่มีส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆในบ้าน ส่วนขั้นตอนในการทำก็ทำง่ายๆเช่นกันค่ะ เมื่อทำการขัดหัวก๊อกน้ำเสร็จแล้ว ให้ทำการล้างหัวก๊อกน้ำด้วยน้ำเปล่า จะเห็นเลยว่าน้ำยาทำความสะอาดสูตรนี้ขัดสิ่งสกปรกที่หัวก๊อกน้ำออกจนเกลี้ยงเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย และมาดูผลงานการขัดอ่างล้างจานค่ะ ขัดอ่างล้างจานด้วยน้ำยาทำความสะอาดเสร็จ ก็ให้ล้างด้วยน้ำเปล่า เมื่อล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดอ่างล้างจานอีกรอบค่ะ ก็จะได้อ่างล้างจานแบบนี้เลย อ่างล้างจานก็จะมีความสะอาด คราบมัน คราบสิ่งสกปรกอื่นๆ ก็จะหายไป อ่างล้างจานจะมีความแวววาว สวยงาม น่าใช้เป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรทำความสะอาดสูตรนี้ทำง่ายสามารถใช้สำหรับทำความสะอาดได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน ในออฟฟิศ ในร้านอาหาร และสถานที่ต่างๆ ทำความสะอาดได้ทุกจุด ในครัว ในห้องน้ำ พื้นบ้าน พื้นออฟฟิศ ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ ต้นหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ